สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อวันนี้ผมก็ได้เจอกับน้องอ้ำนะครับที่ได้เดินทางไปพร้อมกันนะครับ เราก็ได้ไปเจอกับพวกโจรชุดดำนะครับ ที่จะมาทำร้ายผมกับน้องอ้ำนะครับ แต่ว่าเราจับกามผมมาสองตัวได้นะครับ เมื่อเช้านี้น้องอ้ำก็ได้เดินทางไปฝั่งนึงนะครับ แต่ผมก็ได้ทำอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็จะเดินทางต่อนะครับ จะเดินทางไปหาท่านฤาษีนะครับ ผมจะได้นำสมุนไพรไปให้ท่านฤาษีนะครับ อีกไม่กี่กิโลก็ถึงแล้วครับ แต่กลุ่มโจรนั้นผมไม่รู้นะว่าหัวหน้ามันเป็นใครนะครับ ผมรู้แค่ว่ามันเป็นกลุ่มชุดดำนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอออกเดินทางเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนที่ฟ้ามันจะมืดนะครับ ก่อนผมจะออกเดินทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เราไปกันเลยนะครับ เราเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะได้นำสมุนไพรไปให้ท่านฤาษีด้วยนะครับ จริงๆผมก็จะนำไปให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าผมได้เจอกับโจรชุดดำนะครับ ที่ผมได้เดินทางพร้อมกับน้องอ้ำนะครับ แล้วก็ได้จับกับผมมาไปนะครับ ผมกับน้องอ้ำก็ได้แยกย้ายกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ น้องอ้ำก็ไปอีกทางหนึ่งผมก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ให้ผมเดาว่า โจรชุดดำนี่น่าจะไม่มีแค่นี้นะครับ น่าจะมีเยอะนะครับ แต่ว่า เมื่อผมเจอแค่สองคนเองนะครับ เจอสองคนเสร็จผมจัดการมันเลยนะครับ ผมจัดการผมจัดการมันเสร็จผมเผาทิ้งเลยครับไอ้พวกนี้ผมไม่เก็บไว้นะครับ เพราะถ้าเก็บไว้นี่ มาจะแต่ละต่อคนที่เดินบ้านนะครับ แล้วก็ จะไม่ปลอดภัยกับคนที่ เข้ามาหา ของในป่านะครับ มันจะไม่ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะ พาทุกคน ไปหาท่านฤาษีนะครับ จะได้นำ สมุนไพรไป ให้กับท่านฤาษีด้วยนะครับ ท่านฤาษีอยู่ ข้างหน้าเลยนะครับอีกไม่ไกลนะครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆในวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้เดินทางมา ไกลพอสมควรแล้วนะครับ FC คนไหนที่ เข้ามาดูผมแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามผมนี่ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เสบียงที่ผมเอามาจากบ้านก็ใกล้จะหมดแล้วอีก2-3 วันผมน่าจะกลับลงไปด้วยนะครับ ก็ไปเอาพวกข้าวสารพวกนี้นะครับ เพราะผมเตรียมมาเยอะแต่ว่า ตอนนี้ก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับ ระหว่างทางนี้ผมจะเดินสำรวจไปด้วยนะครับว่าผมจะเจออะไรไหมนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับผมเจอ ชุดดำนะครับ ระหว่างทางเราต้องสำรวจด้วยนะครับ ผมเจอนี่ผมไม่เก็บไว้นะครับ เสียงไก่ป่านะครับเหมือนเสียงมันจะฟันนู้นนะครับ มันดังมันจะฟันนู้นนะครับ เสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ดีนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเจอ ใครอยู่ที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับผมไม่รู้มันเป็นใครนะครับ นี่ครับทุกคนเจอไหมครับ เป็นคนไม่รับแลหรือเปล่าครับ แต่ผมดูจากท่าทางไม่น่าใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูก่อนนะครับว่า การเดี๋ยวผมค่อยเข้าไป ทำมันนะครับถ้ามันเป็นโจรเนี่ยผม ออกจากการมันเลยนะครับ มันทำอะไรอยู่อะ เหมือนมันท่องอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อิติปิโสภะคะวา โมตะ โทตะ อิ ดิ นะ ยะ
มันท่องอะไรอยู่ทุกคน เหมือนมันท่องมนต์อยู่อะ
โทนะ โทนะโมสะยะนะ อิลิมาละ อะอุ
ท่องอะไรอยู่อะมันเป็นใครกันแน่เนี่ย
อิ ทิมาละ อะ
ตอนนี้ผมยังไม่เข้าไปนะครับผมจะดูก่อนว่ามันทำอะไรอยู่
ลุมาลานะ อิ มิ สานาคานาโม นะยะ
ถ้ามันเป็นโจรจริงๆเนี่ยผมต้องไปจัดการมันจริงนะครับ
โอโมสะนะ
หรือมันเป็นหมอผีหรือมันเป็นอะไรผมต้องจัดการมันเลยจริงๆนะครับ
ยะนะ โมตะ โสโลมานะ
เดี๋ยวอีกสักพักนึงผมจะเข้าไปคุยกับมันหน่อยนะครับว่า
ยะ
ทำอะไรอยู่แล้วมันเป็นใครนะครับ
โนสะมานะยะนะอะอุอุอุ อิมิ อะมะ อุนุ โนยะมะนะ อุ อะนะอุมุ
ผมคิดว่าผมต้องเข้าไปแล้วนะครับ
ยะนะอิมิอะอะอุอุ
เดี๋ยวผมขอเข้าไปเจรจากับมันก่อนนะครับ
ยะโสนะ
เฮ้ย
โมทะ
มันเป็นใครวะ
มึงไม่ต้องรู้จักกูหรอก กูมาจากชุมชนเสือเข้ม
เสือเข้ม
มึงเป็นใครอ่ะ
อะไรอีกวะ เมื่อวานนี้กูก็เจอกับไอ้ลาย ชุดดำเนี่ย แล้วก็มาเจอลูกน้องของไอ้เสือเข้มอีก
มึงเป็นใครมึงมาจากไหน
มึงไม่ต้องจับกูหรอก กูว่ากูจะเป็นคนเอาชีวิตมึงไงวันนี้
กูไม่กลัวหรอก
มึงไม่กลัว ไอ้เสือเข้มอยู่ไหน
กูไม่บอก อยู่ในชุมชน กูจะฆ่ามึง ถ้ามึงอยากรู้มึงเข้ามา
มึงจะฆ่ากูเลยเหรอ คนที่ถูกฆ่านี่น่าจะเป็นมึงมากกว่ามั้ง
มึงเข้ามา
เมื่อวานกูจัดการไอ้ ชุมเสือดำไปแล้วสองตัว วันนี้กูจะลองวิชากับมึงสักหน่อย ไอ้ลูกน้องเสือเข้มอะ แล้วมึงจะฆ่า ไอ้พวกที่ดื่มบ้าทำไมวะมึงฆ่าชาวบ้านทำไมวะ รู้ไหมมันผิดเนี่ย
กูฆ่าเพราะว่ากูจะ เอากลับไป ทำเป็นสัมภเวสีที่ ชุมชนของกู
โอ้โหพวกมึงนี่เฮี้ยกว่า ชุดเสื้อดำอีกอะชุด จนดำอีกอะพวกมึงนี่พวกมึงเฮี้ยจริงๆพวกมึงเฮี้ยกว่าพวกมันอีกนะเฮี้ยพวกมึงฆ่าไม่พอ พวกมึงจะเอาร่างวิญญาณของพวกมันไป เป็นสัมภเวสีในชุมชนของพวกมึงอีก
มึงหยุดเลย มึงอย่าพูดกับชุมชนกูอย่างนี้
ทำไม ทำไมชุมชนมึงเฮี้ยไง ฆ่าคนเดินป่าทำไมอ่ะฆ่าชาวบ้านทำไมอ่ะ พวกมึงอะสมควรที่จะถูกเพื่อเสือสมิงแดกเข้าไปอ่ะ
มึงเข้ามา มึงอย่าคิดว่ามึงมีวิชา คนเดียวแล้วกูจะกลัวเหรอ
เออ
มึงอย่าคิดว่ามึงมีคนเดียวกูก็มี
แค่นี้ก็จอก นาสาธุ
อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 อ่ะ
มึงบอกกูมา ชุมชนมันอยู่ไหน
กูไม่บอก กูยอมตายดีกว่ากูบอกมึงอีก
ชุมชนไอ้เสือเข้มอยู่ไหน ฮะ
กูไม่บอก
มึงไม่บอกกูเหรอ
อ่ะ
วันนี้กูจะเอาชีวิตมึง แล้วบอกกูว่าชุมชนไอ้เสือเข้มอยู่ไหน
อ่ะ กูไม่บอก
บอกเปล่า
กูไม่บอก
มึงจะบอกเปล่า
กูไม่บอก
มึงจะบอกหรือไม่บอก
ถ้ากูบอกมึงก็เข้าชุมชนกูไม่ได้หรอก
ทำไมทำไมเธอจะมึงมีอะไร ฮะ
มีคาถาไว้อยู่
คาถาคาถาเฮียละมึง
มึงอย่าคิดเข้าเลย มึงเข้าไปมึงก็ตายเปล่าๆอยู่ดิ
เจ้าเข้าไม่ได้อะสักวันหนึ่งมีคนเข้าไปได้กูบอกมึง
ใคร
มึงมาโหลหรอกแต่เขารู้จักกับว่ามึงมันมีเยอะแยะ
อ่ะ
มันมีเยอะแยะกูบอกมึง ไม่วันนี้กูจะเอาชีวิตมึงถ้ามึงไม่บอกกูว่ามึงบอกกู
กูไม่บอก
เฮ้ยไอ้ส่งจะเสียแค่ไม่เหี้ยจริงๆ
เออ
กูมึงแม่ง
เออ
วันนี้กูจะเอาชีวิตมึง
อ่ะ
สะสิ
อ๋อ
มิละ
เออ
สะสิมิละ
เออ
สะสิมิละ
อ่ะ
ตึงดิ เฮ้ย ผมปลาเชือกเปล่า ผมไม่รู้ว่าผมเจอกับ จงพวกนายเองนะครับแต่ตอนนี้นี่ ผมจะได้จะกลับไปรถตัวหนึ่งแล้วครับ มีคนที่บอกว่า มันมาจาก ชุมชนเสือเข้มนะครับ โจรเสือเข้มอะไรเข้ามาผมไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงนะครับ เลยมันมาหลอกผมนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่อยู่จริงเนี่ยอันตรายมากเลยครับ ผมคิดว่า ถ้ามันเป็นจริงอ่ะ ถ้ามันมาจาก สมโจรเสือเข้มอ่ะ มันน่าอันตรายกว่า สมชุดเสื้อดำนี่นะครับ ชุดเสื้อดำนี่นะครับ กลุ่มชุดเสื้อดำนะครับ อันตรายมากเลยนะครับ เพราะไอ้กลุ่มนี้มันมีวิชาอาคมด้วยนะครับ แต่ถ้าผมคิดว่าถ้าพูดเจอกับ ไอ้ เสือเข้มนี่น่าจะมีวิชาอาคมมากกว่าคนนี้นะครับดีนะแต่คนนี้มันมีแต่ มันเป็นแค่ลูกน้องนะครับ แต่ว่ามันมีวิชาอาคมแต่มันทำลายผมมันได้นะครับ เพราะว่าวิชาอาคมมา ทำลายผมมันได้นะครับ เดี๋ยว ผมมาตามวิธีผมแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาไม้พวกนี้เผามันเลย ผมจะไม่เก็บไว้นะผมจะเผามันเลยนะครับ ผม เผาตามวิธีของผมเลย ช่องอื่นผมไม่รู้นะช่องผมอาจจะเก็บไว้แต่ช่องผมนี้ เผาทิ้งให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเก็บไว้ไม่ได้เดี๋ยว จะเป็นอันตรายนะครับ เดี๋ยวผมขอหา ไม้เหลือเอาไม้พวกนี้มาลงมานะครับแต่ผมจะเผาทิ้งมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอทำก่อนนะครับ